สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านให้ฟัง ช่องที่จะเลือกบทความดีๆ มาอ่านให้คุณฟังเพลินๆ ไม่ว่าคุณจะฟังระหว่างวัน ฟังตอนที่นั่งทำงาน ฟังก่อนนอน หรือว่าฟังตอนขับรถก็ยังได้ แต่ก่อนจะเริ่มไปฟัง ฝากกดติดตาม subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอ่านให้ฟัง และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะสำหรับบทความที่เราเลือกมาอ่านให้ฟังบทความนี้จะเป็นในหัวข้อ สมุนไพรแก้หวัดคัดจมูกมีอะไรบ้าง มาบำรุงสุขภาพตัวเองในช่วงหน้าหนาวกัน เข้าสู่ช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงทีไร โดยเฉพาะช่วงเข้าหน้าหนาวที่อากาศจะเย็นลง เย็นลงเรื่อยๆ หลายๆคนก็อาจจะมีอาการไอจามเป็นหวัดคัดจมูก ซึ่งอาการเป็นหวัดเหล่านี้เป็นโรคที่มากับหน้าหนาวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ หากไม่ดูแลตัวเองให้ดีก็อาจจะทำให้ป่วยได้ค่ะ ทั้งนี้หากใครกำลังมีอาการเป็นหวัดคัดจมูกอยู่แล้วก็ อ่านให้ฟังในตอนนี้ เรามี10สมุนไพรแก้หวัดคัดจมูกมาฝากกันค่ะ รับรองว่าช่วยให้อาการดีขึ้นอย่างเห็นผลแน่นอน สมุนไพรบางชนิดก็อาจจะหาได้ง่ายๆจากในครัวบ้านเรานี่เองค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้น มาฟังกันต่อเลยค่ะ 1. กระเพรา กระเพรามีประโยชน์มากมาย นอกจากจะเอามาทำอาหารอย่างผัดกะเพราสุดอร่อยแล้ว ยังเป็นสมุนไพรแก้หวัดคัดจมูกอีกด้วย เพราะว่ากะเพราเป็นสมุนไพรที่คนอินเดียมักใช้แก้ไอ แก้ปัญหาด้านระบบทางเดินหายใจ กระเพรามีสรรพคุณช่วยเสริมภูมิต้านทานให้แข็งแรง จะสูดน้ำต้มใบกระเพราเพื่อบรรเทาอาการแก้หวัดคัดจมูกก็ได้ นอกจากนี้น้ำต้มใบกระเพรายังช่วยขับลม ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้อีกด้วยนะคะ 2. ขิง ถ้าพูดถึงสมุนไพรที่ช่วยแก้หวัด เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะต้องนึกถึงขิงกันอย่างแน่นอน ขิงเป็นสมุนไพรสารพัดประโยชน์ ช่วยอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ขับลม ช่วยย่อยอาหาร ช่วยบำรุงธาตุ และยังเป็นสมุนไพรแก้หวัด แก้ไอ เพราะในขิงมีสารพฤกษเคมีหลายชนิดที่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อหวัดได้ ถ้าใครเป็นหวัดอยู่แล้วก็ลองกินอาหารที่มีส่วนผสมของขิง หรือจิบน้ำขิงร้อนๆดูนะคะ 3. หอมแดง หอมแดงก็เป็นสมุนไพรแก้หวัดคัดจมูกชั้นเลิศ ในหอมแดงมีน้ำมันอะลิลิกไดซัลไฟด์ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นน้ำมันหอมระเหย การสูดกลิ่นน้ำมันหอมระเหยนี้จะช่วยบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกได้ดีค่ะ สามารถนำหอมแดงมาทุบพอหยาบ แล้วห่อด้วยผ้าบางๆ จากนั้นมาประคบไว้ตรงกระหม่อม หรือวางเอาไว้บริเวณที่นอนก็จะช่วยให้หายใจโล่งมากขึ้น หรือจะต้มน้ำหอมแดงแล้วสูดกลิ่นเข้าไปก็ได้ค่ะ หรืออาจจะนำไปปรุงอาหารก็ได้ค่ะ เช่นใส่ในต้มยำ ยำต่างๆ กินแล้วก็ช่วยแก้หวัดได้เช่นกันละค่ะ 4. ตะไคร้ ตะไคร้มีน้ำมันหอมระเหยที่ชื่อว่ายูจีนอล ซึ่งช่วยให้หายใจโล่งขึ้น จึงนำมาใช้เป็นสมุนไพรแก้หวัดได้ดีค่ะ บุบตะไคร้ประมาณ 3-4 ต้นให้แตก แล้วนำมาต้มกับน้ำเปล่าประมาณ 1 ลิตร รอจนเดือด รินเอาแต่น้ำและจิบบ่อยๆ จะช่วยบรรเทาอาการหวัดได้ดีขึ้นค่ะ และยังช่วยแก้อาการคัดจมูกน้ำมูกไหลได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังใช้เป็นสมุนไพรที่ช่วยแก้อาการนอนไม่หลับได้ดีอีกด้วยนะคะ ใครมีปัญหาด้านนอนไม่หลับ ลองดื่มชาตะไคร้ดู จะช่วยให้ผ่อนคลายความรู้สึก และนอนหลับได้ดีมากขึ้นค่ะ 5. ฟ้าทะลายโจร ฟ้าทะลายโจรเป็นสมุนไพรแก้หวัดที่รู้จักและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีค่ะ ในฟ้าทะลายโจรมีสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพหลากหลายชนิดด้วยกัน เช่น ไดเทอร์ปีนอยด์ ฟลาโวนอยด์ และโพลีฟีนอล ซึ่งมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ และต้านการติดเชื้อ ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน และช่วยบรรเทาอาการเป็นหวัดได้อย่างดีค่ะ ปัจจุบันมีการนำฟ้าทะลายโจรไปทำในรูปแบบแคปซูลเพื่อวางจำหน่าย ทำให้สามารถกินได้ง่ายขึ้น หาซื้อได้ง่ายขึ้น สะดวกสบายมากๆเลยล่ะค่ะ 6. หญ้าใต้ใบ หญ้าใต้ใบเป็นสมุนไพรพื้นบ้านชนิดหนึ่ง มีลักษณะเป็นต้นเล็กๆ มีรสชาติขมเย็นค่ะ จัดเป็นสมุนไพรแก้หวัดคัดจมูก โดยการนำเอาต้นสดประมาณ 3 ต้นมาล้างน้ำให้สะอาด หั่นเป็นท่อนเล็กๆ แล้วนำไปต้มกับน้ำเปล่า ประมาณ 1 ลิตรจนเดือดค่ะ กรองด้วยผ้าขาวบาง แล้วนำเอาแต่น้ำมาดื่ม โดยดื่มก่อนอาหารครั้งละ 1 แก้ว เช้าและเย็นค่ะ จะช่วยแก้หวัดคัดจมูกได้ แถมยังทำให้น้ำมูกแห้งอีกด้วยนะคะ 7. กระเทียม สมุนไพรคู่ครัวที่เอามาทำอาหารอย่างกระเทียมนี่แหละค่ะ เป็นสมุนไพรแก้หวัดคัดจมูกชั้นดีเลย เชื่อว่ามีคุณสมบัติต้านไวรัสและแบคทีเรีย อุดมไปด้วยสารหลากหลายชนิดที่ช่วยรักษาหวัดได้ เช่น อาร์จินีน โอลิโกแซคคาไรด์ ฟลาโวนอยด์ เป็นต้นค่ะ สามารถกินพร้อมมื้ออาหารได้เลย ช่วยบรรเทาอาการหวัดได้เป็นอย่างดี ถ้าใครไม่สามารถกินเป็นกลีบสดๆได้ ก็เอากระเทียมกลีบเล็กๆมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ แล้วบี้ให้แตก นำไปผสมน้ำร้อน1ถ้วย เติมน้ำผึ้งมะนาวลงไปช่วยให้รสชาติกลมกล่อมทานง่ายขึ้น ดื่มติดต่อกัน 2-3 วันก็จะช่วยบรรเทาอาการหวัดได้เช่นกันค่ะ 8. เปปเปอร์มินต์ เปปเปอร์มินต์มีกลิ่นหอมเย็นสดชื่น ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกได้เป็นอย่างดี ทำให้หายใจโล่งมากขึ้นด้วยค่ะ เนื่องจากเมนทอลที่อยู่ในใบเปปเปอร์มินต์นั้น มีฤทธิ์เป็นยาบรรเทาอาการคัดจมูกตามธรรมชาติ จะเอาใบเปปเปอร์มินต์มาต้มกับน้ำร้อน แล้วสูดดมเข้าไปเพื่อบรรเทาอาการคัดจมูก หรือดื่มเป็นชาเปปเปอร์มินต์ระหว่างวันก็ทำได้เช่นกันค่ะ 9. ใบไทม์ ไทม์เป็นสมุนไพรที่มีต้นกำเนิดจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มีสรรพคุณทางยาสูง สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ดีค่ะ เราสามารถดื่มชาใบไทม์เพื่อบรรเทาอาการหวัดได้เช่นกัน โดยการนำเอาใบไทม์1ช้อนโต๊ะมาสับให้ละเอียด และแช่ในน้ำร้อน1แก้วเป็นเวลา 10-20 นาทีค่ะ โดยระหว่างแช่นั้นให้ปิดฝาแก้วด้วย เมื่อครบเวลากรองเอาใบออก จากนั้นเติมน้ำผึ้งลงไป ดื่มเพื่อบรรเทาอาการหวัดได้ดีทีเดียวละค่ะ 10. ขมิ้น ขมิ้นก็ใช้เป็นสมุนไพรแก้หวัดได้ดีค่ะ ขมิ้นมีสรรพคุณรักษาโรคได้มากมาย รวมถึงช่วยบรรเทาอาการเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล เนื่องจากในขมิ้นมีสารต้านอนุมูลอิสระหลากหลายชนิด ช่วยต้านอาการอักเสบในร่างกาย และยังมีฤทธิ์ต้านแบคทีเรีย ต้านไวรัสหวัดได้อีกด้วยนะคะ นำขมิ้นผงครึ่งช้อนชาผสมกับน้ำอุ่น1แก้ว ดื่มวันละ 2-3 ครั้ง หรืออาจจะผสมผงขมิ้นกับนมสด ดื่มตอนก่อนนอนก็จะช่วยลดน้ำมูกได้ดีค่ะ ช่วยลดอาการเจ็บคอได้อีกด้วยนะคะ การใช้สมุนไพรแก้หวัดเป็นการใช้อาหารเป็นยาค่ะ ถือเป็นความรู้พื้นบ้านดั้งเดิมที่มีมานาน และสมุนไพรบางชนิดก็มีฤทธิ์บำรุงกำลังด้วย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงในเร็ววัน อย่างไรก็ตามหากอาการไม่ดีขึ้นก็ควรไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจวินิจฉัยจากแพทย์ เพื่อที่จะทำการรักษาอย่างเหมาะสมอย่างต่อไป และถ้าหากมีอาการไอก็ไม่ควรกินอาหารที่จะไปกระตุ้นให้เกิดอาการไอมากขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ เกร็ดสุขภาพแนะนำ 1. ถึงแม้ว่าฟ้าทะลายโจรจะช่วยบรรเทาอาการหวัดได้ดี แต่การกินฟ้าทะลายโจรมากเกินไปอาจจะมีผลข้างเคียงด้วยค่ะ เช่น อาจทำให้เบื่ออาหารท้องเสีย คลื่นไส้อาเจียน มีผื่นขึ้นตามร่างกาย เมื่อรู้สึกเมื่อยล้าตามร่างกาย แล้วถ้าใช้ในปริมาณมากเกินไป ใช้อย่างยาวนานก็จะทำให้ต่อมน้ำเหลืองโตขึ้นได้ค่ะ เอนไซม์ในตับเพิ่มสูงขึ้น ทำให้ความดันโลหิตต่ำ หรือเกิดอาการแพ้อย่างรุนแรงได้ ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ หรือมีโรคประจำตัว ควรปรึกษาแพทย์เพื่อความปลอดภัยก่อนใช้ยาอย่างฟ้าทะลายโจรนะคะ 2. นอกจากการใช้สมุนไพรแก้หวัดคัดจมูกแล้ว ควรดูแลตัวเองอย่างเหมาะสมเพื่อให้หายจากอาการหวัดโดยเร็ว โดยล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่และน้ำเปล่า เพื่อลดการสะสมของเชื้อโรค อยู่ให้ห่างจากบริเวณที่มีควันบุหรี่ เพราะอาจทำให้ระคายเคืองต่อช่องจมูก รวมถึงไม่ควรสั่งน้ำมูกอย่างรุนแรง เพราะจะทำให้เกิดแรงดันย้อนกลับค่ะ ทำให้เชื้อไวรัสมันขึ้นไปที่โพรงจมูกได้นะคะ รวมถึงการกินอาหารที่มีประโยชน์เพื่อบำรุงร่างกาย และที่สำคัญที่สุดค่ะ คือการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ อาการป่วยจะได้ทุเลาลงในเร็ววันค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องอ่านให้ฟัง หรืออ่านบทความเพิ่มเติมได้อีกที่เว็บไซต์เพื่อสุขภาพ .com หรือ Facebook Fanpage สุขภาพทิปส์ หวังว่าช่องนี้จะช่วยจุดประกายสิ่งดีๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันค่ะ เจอกันใหม่ตอนหน้านะ